ค่าโซเดียมสำคัญกับผู้ป่วยโรคไตอย่างไรนะคะสำหรับค่าโซเดียมหรือว่า เอ็น เอ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยรักษาสมดุลน้ำของร่างกายของเราค่ะและก็มีความสำคัญต่อการทำงานของกล้ามเนื้อของเราด้วยนะคะซึ่งค่าปกติของตัว เอ็น เอ หรือว่าตัวโซเดียมตัวนี้นะคะควรจะอยู่ช่วง หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ค่ะถ้าเกิดว่าโซเดียมสูงมากเกินไปก็ไม่ดีนะคะฉะนั้นแล้วถ้าเราเป็นผู้ป่วยโรคไตนะคะเราควรได้รับโซเดียมไม่เกินวันละ สองพัน มิลลิกรัมนะคะแนะนำให้แบ่งเป็นโซเดียมที่มาจากอาหารธรรมชาตินะคะอยู่ที่ห้าร้อยมิลลิกรัมค่ะก็คือพวกเนื้อปลาเนื้อไก่ไข่ขาวข้าวแป้งผักผลไม้ก็จะมีโซเดียมอยู่ด้วยกันนะคะและหลักๆเลยก็คือโซเดียมจากเครื่องปรุงค่ะไม่ว่าจะเป็นซอสซีอิ๊วน้ำปลาผงชูรสผงปรุงรสต่างๆนะคะก็จะมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างสูงแนะนำให้ทานแล้วรวมกันทั้งวันนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมค่ะเพื่อที่เราจะได้รวมแล้วโซเดียมไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมนะคะถ้าเกิดว่าผู้ป่วยโรคไตได้รับโซเดียมที่สูงมากเกินไปก็จะมีภาวะบวมน้ำน้ำท่วมปอดความดันโลหิตสูงนอนราบไม่ได้หายใจไม่ออกและอาจจะได้รับการฟอกฉุกเฉินได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าไม่อยากฟอกฉุกเฉินไม่อยากฟอกไตก็ดูแลควบคุมค่าโซเดียมให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมด้วยนะคะถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ